ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาที Bitcoinพุ่ง 26,000 เหตุ CPI ตามคาด 0.6% พอร์ตแตกรวมกัน 1,000 ล้านบาท พอร์ตแตกไม่ต้องเหงา อัปเดตกับราคาวันนี้กันครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ไหนใครอยู่ในไลฟ์ที่ผมมาไลฟ์อย่างเร่งด่วนเมื่อวานบ้างแล้วติดไม้ลอง ยังไงเติ้ลยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ส่วนตัวเติ้ลเองมีติดไป1ไม้นะสำหรับตัวของ FTM ที่เติ้ลเปิดไว้อยู่นะครับใครตาม FTM ไหมเราซื้อกันตั้งแต่ยังไม่เลข4เลยนะ ตอนนี้เลข4กันแล้วนะครับ กดตั้งแต่จุด39จุด38ตอนนี้จุด44นะ โอ้โห ใครช้อนไว้เติ้ลยินดีด้วยครับ APT นะที่เราดูไว้เบรกเรียบร้อยแล้ว ใครถือ Bitcoin Ethereum ไม้ลองอยู่ยินดีด้วยส่วนตัวผมปิดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววางแผนเข้าใหม่กันนะครับ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของวิเคราะห์กราฟมาดูตรงนี้กันก่อน ตอนนี้แข่งเทรดยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับ แข่งขันถึงวันที่ 31 มีนาคม ใครสนใจเข้าร่วมปาร์ตี้หมูกระทะนอกจากรางวัลในการแข่งเติ้ลมีอาชีพพิเศษให้ครับ ขั้นตอนอยู่ข้างใต้นี้เลยนะแต่ว่าต้องจำเป็นสมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลก่อน ถ้ามีบัญชีอยู่แล้ว คุณต้องสมัครบัญชีใหม่เพื่อรับรางวัลในทีมของเติ้ลตรงนี้นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วก็กวาดไปกว่า 40,000 บาท มาลุ้นให้กำลังใจพวกเรากันครับว่าเทรดเพื่อสุขภาพรอบนี้จะเก็บรางวัลไปได้เท่าไหร่ครับ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างไปจัดการให้เรียบร้อยนะ ส่วนปฏิทินเศรษฐกิจCPI จบไปยังมีอะไรที่ต้องกังวลไหมก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แรงเท่า CPI แล้วครับ อย่างวันพฤหัสวันนี้ ใช่ไหมวันนี้วันไหนวันนี้วันพุธสิแม่ลืมวันเลยนะครับ วันนี้วันพุธมีอะไรไหมมี PPI ครับ PPI คาดการณ์ที่ 0.3 นะ แต่ว่าตรงนี้เติ้ลว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเยอะแล้ว PPI คาดการณ์ไว้ที่ 0.3 ถ้าเกิดมันสูงกว่าคาดการณ์จะทำให้คริปโตพักตัวนะครับ วันพฤหัสมีไหมวันพฤหัสมีว่างงาน ถ้าเกิดว่างงานเยอะเป็นไงครับ ว่างงานเยอะ ก็เป็นผลดีต่อคริปโตไง ว่างงานเยอะเป็นผลดีต่อคริปโต ถ้าว่างงานน้อยไม่เป็นผลดีต่อคริปโตนะครับ อันนี้เฝ้าระวังกันนิดนึงสำหรับตัวของตัวเลขว่างงาน ช่วงเวลาที่มีข่าวอาจจะมีผลกระทบ อาจจะมีความผันผวนเข้ามาบ้าง แต่เติ้ลว่าทิศทางตลาดเนี่ยก็คงจะรับรู้กันไปแล้วนะว่าจะต้องไปในทิศทางตรงไหนกันครับ เมื่อวานนี้นะนี่เรียบร้อยเลยนะ พุ่ง 26,000 กว่าๆคือเดือดมากนะครับ นี่ไง FTM หวยในไลฟ์เห็นไหม เข้าตั้งแต่จุด38นะจุด38เอามาอวดตอนจุด47นะครับ นี่ใครเข้าทันบ้างมาอวดเติ้ลหน่อยนะครับ ยินดีด้วยนะ ใครที่ดูไลฟ์วันจันทร์ได้กำไรกันแบบโอ้โหเน้นๆเลยนะครับ เน้นๆเลยนะ FTM ก็ 1,000% ไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากมีการประกาศ CPI เกิดขึ้นมานะครับ ก็ผมไปเตะตา คนดีคนเดิมนะโอป้าเจ้าเก่านะครับ ก็เห็นแกเปิด short อยู่นะ ไม่ได้ไปแวะเวียนในไลฟ์แกนานมากนะ ก็สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ เสียตังไปพันล้านวอน 800,000 USD ประมาณ 29 ล้านบาทครับ โอ้โห เรียกว่ารอบนี้นะ พอร์ตแตกไม่มีเหงา โอป้าเหมาคนเดียวไป 29 ล้านบาทครับ แต่นะครับ แต่คุณมีเพื่อนแน่นอนครับ มีเพื่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ก่อนที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้น 24,000 นะครับ พอร์ตแตกรวมกันเนี่ยหมื่นล้านนะครับ แล้วปัจจุบันอีกตรงนี้ โอ้โห เมื่อวานนะครับประมาณ 3,000 ล้านดอลคุณเอา 3,000 ล้านดอลคูณ 35 คุณไอ้300 ล้านนะครับ ล้านดอลคูณ 35 คุณก็ได้ตัวเลขเพื่อนที่พอร์ตแตกทั้งฝั่ง short ฝั่ง long ไปเรียกได้ว่า โอ้โห ดีดกันสุดๆไปเลยนะครับ ใครที่อยู่รอดยินดีด้วยนะครับ นี่คือข่าวทั้งหมดที่เราดูกันในช่วงสัปดาห์นี้ และเข้าสู่ช่วง ไม่เปิด short พอร์ตไม่แตก เย่ <laughs> อ้าวมาอัปเดตมุมมอง Bitcoin กันครับ คือขึ้นไลน์เมื่อวานเนี่ยเอาตรงๆผมค่อนข้างช็อกนะ ช็อกอย่างไร ไม่ได้ช็อกเพราะว่าผมขาดทุนนะครับ แต่ผมช็อกเพราะว่ามันดีดผิดคาดผิดแผนผมหมดเลย ก็เลยต้องตื่นมาวางแผนใหม่นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin อ่ะกลายเป็นว่าทำ higher high ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันเบรกเหนือ 25,300 แปลว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองว่า Bitcoin น่าจะไปต่อครับ พอเรามองว่า Bitcoin น่าจะไปต่อ Target ที่เติ้ลมองด้านบนเนี่ยจะอยู่ช่วง 28,000 30,000 ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังต่อไป แต่ณปัจจุบันนี้ครับณปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นและทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันหมดครับ คือ 1 อ้าว Bitcoin ขึ้นมาเยอะแล้วจะพักตัวท่าไหน Bitcoin ขึ้นมาเยอะแล้วจะพักตัวท่าไหน ตรงนี้ก็เป็นจุดให้หลายคนเปิด short ตรงนี้ก็เป็นหลายจุดที่ทำให้คนรอที่จะเปิด long ซึ่งเติ้ลเลือกตัวเลือกหลังนะเติ้ลเลือกตัวเลือกหลังว่าอ่ะหลอดเดี๋ยวรอย่อลงมาหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเล่นหน้า long ขึ้นไป ปัจจุบันเติ้ลมองไว้ 2 แนวครับ ช่วง 24,000 กับ 22,000 ด้านล่างตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะย่อมาตรงไหน แล้วจะมีสัญญาณการเปิด long ให้เราเล่นกันครับ ในภาพเล็กนะครับ ในภาพเล็กสิ่งที่เกิดขึ้นคือในอดีตครับ ตรงเนี้ยเป็นช่วงสะสมของเป็น sideway เก็บของเห็นไหมย่อลงมาดีดดีดดีดและปัจจุบันดีดขึ้นไป ตรงนี้ครับ แต่ภาพ time frame เล็กมี divergence อยู่ด้วยนะ มี divergence อยู่ด้วย ก็เลยมองว่าตรงนี้ใน time frame เล็กๆ หรือในระยะเวลาช่วงเช้านี้เอง Bitcoin อาจจะพักตัว sideway ออกข้างไปเป็นจุดที่น่าสนใจนะ แต่คำถามคือตรงเนี้ยจะรับอยู่ไหมนะครับ เติ้ลแข่งเทรดอยู่เติ้ลเลยมองใน time frame เล็กคือมี QM ไหม มี higher high ไหม ตรงเนี้ยมองดูดีๆนะ มองดูดีๆนะ ตรงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คืออะไรครับทำ low ทำ high lower low lower high เห็นไหม lower low แล้วมันจะ break high ได้ไหมเนี่ย break high ได้ไหม ถ้าทำ higher high ได้ เป็นไง เรารอย่อ แล้วเปิดไม้รอขึ้นไป คือถ้าเจอทรงเนี้ย บริเวณเหนือแนวรับ 23,800 เติ้ลว่า Bitcoin ไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้แล้วขึ้นไปต่อเลย แต่ถ้าไม่เจอครับ แต่ถ้าไม่เจอคงจะเจอแท่งแดงแล้วไหลลงเรื่อยๆสู่ 23,000 22,300 ที่ผมมองไว้ ดังนั้นปัจจุบันถามว่า โอ้โห เห็นละ 5 นาทีมี Divergence Sideway ออกข้างอยู่ เปิด long ได้เลยไหมเติ้ลบอกว่ายัง เติ้ลรอโครงสร้างราคา confirm ก่อน ตรงนี้มันยังลงได้อยู่ มันไม่ได้แปลว่าแนวรับตรงนี้จะไม่ถูกทำลายซะหน่อย เป็นไปได้ นั่งเฉยๆก่อน ขึ้นแรงเห็นไหม ขึ้นแรง ลงแรง sideway ออกข้าง พักตัวเสมอ ฝุ่นยังไม่หายตลบเลย ยังโอ้โห เต็มเลยนะ PM 2.5 ในตลาดก็อารมณ์ไม่รู้จะ bullish หรือ bearish ดี ตอนนี้ข่าวมางงไปหมด รอตลาดเฉลยหน่อยว่าเขาจะเลือกทางไปทางไหนในเช้าวันนี้นะครับ ยังไม่แนะนำให้ action อะไรนะ แต่ถ้าตรงตามแผนที่เราคาดการไว้ คือตอนนี้วางแผนเพื่อที่จะเปิดหน้า long ขึ้นไปแล้ว ใครที่เปิดหน้า long อยู่ด้านล่างนั่นยินดีด้วยครับ แต่สำหรับเติ้ลไม่ได้มองว่าตรงนี้จะเป็นจุดเล่นฝั่ง short นะ ถ้าคุณเปิด short อยู่ไปวางแผนควบคุมความเสี่ยงให้เรียบร้อยครับ เพราะความคิดเห็นแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว หากเหมือนกันจะมีคนได้ จะมีคนเสียในตลาดจริงหรอ มันเป็นเรื่องปกติที่เรามองเห็นต่างกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณมองเห็นต่างพิมพ์มาที่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกับเติ้ลได้ครับ นี่คือมุมมองของ Bitcoin ที่จะต้องเปลี่ยนไปว่าสรุปเดี๋ยวเรารอย่อแล้วเปิด long ขึ้นไปดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Ethereum เช่นเดียวกับ Bitcoin เลยนะ ทะลุ high เดิมนะครับ 1,700 50 เรียบร้อยแล้วนะครับ confirm ว่าฉันไม่ลงนะ confirm ว่าฉันไม่ลงนะสัปดาห์ของตัว Ethereum เองนะตรงนี้ครับ เติ้ลรอย่อเหมือนกันครับเติ้ลรอย่อเหมือนกันเพราะว่าในภาพใหญ่ๆนะครับไม่มี divergence หรือมีสัญญาณกลับตัวลงเลยตรงนี้รอย่อมาที่ 1,600 กับ 1,490 เป็น2แนวที่ถ้าเกิดมันย่อมาเติ้ลคิดว่าค่อนข้างปลอดภัยในการเปิดหน้า long ขึ้นไปครับส่วนใครอยากเล่นสั้นใครอยากเสี่ยงเติ้ลมีกาวมาให้นะตรงนี้ วันนี้นะครับ มันตี trend line พาดลงมาเนาะ ตี trend line พาดลงมาเราจะเห็นกรอบราคาตรงนี้ เห็นละเห็นไหมเห็นแล้วมันเบรกขึ้นไปวิธีการเล่นสั้นมากๆคือ <laughs> วิธีการเล่นสั้นแบบเสี่ยงด้วยนะใครไม่อยากเสี่ยงไม่ต้องนะครับ เล่นแบบนี้ stop loss ข้างล่างนี้ก็พอใช่ปะ ลองไปขายเหนือ high ตรงนี้เอาแค่2เท่าก็พอเนี่ยเหนือ high ตรงนี้เอาแค่2เท่าโดดประมาณ 1,790 แล้วก็ออกแล้วนี่แผนเล่นสั้น <laughs> ใครอยากเสี่ยงลองดูไม่อยากเสี่ยงรอย่อก่อนนะไม่อยากเสี่ยงรอย่อก่อนนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายแล้วนะ <laughs> ไหนๆก็มันจะแข่งอยู่เนาะมันก็ต้องมีแผนเล่นสั้นเล่นเสี่ยงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไม่ชนะไม่ได้รับรางวัลแต่เน้นย้ำเสมอนะในการแข่งเอาจริงๆอ่ะเราก็พูดกันขำๆแหละคือต้องอยากให้ทุกคนเทรดเพื่อสุขภาพทำตามแผนการเทรดของเราจริงๆอย่า กดดันอย่าเครียดครับพอมันไม่สนุกพอมันเครียดรางวัลแบบรางวัลที่ได้มาที่รางวัลที่เราควรจะได้มันจะไม่ได้เนอะ ถ้าเรารู้สึกเฮ้ยเราเคยได้รับรางวัลแล้วรอบนึงเรารู้สึกอยากได้รางวัลอีกเรากดดันตัวเองอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่ละนะคุณต้องเปลี่ยนโฟกัสแล้วว่าโอเค ตอนนี้ฉันอาจจะยังไม่บวกตอนนี้ฉันอาจจะติดลบอยู่ก่อนฉันเคยได้รางวัล แต่ตอนที่ฉันได้รางวัลฉันเทรดเพื่อสุขภาพฉันไม่เครียดฉันสนุกสนานกับมันถึงได้รางวัลไม่ใช่หรอแล้วตอนนี้คุณทำแบบเดิมอยู่ไหมถ้าใช่ก็จัดการตัวเองนะครับปะ APT ตัวสุดท้ายครับ ที่ให้หวยไว้นะที่ให้หวยไว้ปรากฏว่าไม่ตรงตามแผนที่1นะครับ APT ให้หวยไว้ไม่ตรงตามแผนที่1ไปตรงตามแผนที่2นะครับแผนที่1ของเราคืออะไรคือจะรอย่อมาแถว10ใช่ปะมาแถว10 11ไม่ย่อมัน break out ขึ้นไปเลยเติ้ลเลยเปิด ซื้อไปก่อนนะครับซื้อไปก่อน1แผนคือเฮ้ยมัน break out ขึ้นไปฉันเปิดไม้ long ขึ้นไปเลยนะครับสรุป APT break out แล้วนะใครเล่นใครจะเล่นตัวนี้น่าสนใจอยู่นะครับวิธีการที่เติ้ลเล่น APT ตรงนี้เนี่ยมันมีวิธีการแบบนี้ครับ เติ้ลได้เห็นว่าอ๋อโอเคนะมันวิ่งมาใน pattern ตรงนี้อยู่ break out เราตามแต่ stop loss เติ้ลไม่ได้ใส่ไว้ที่ low ล่าสุดครับเติ้ลวาง stop loss ไว้ที่ low ประมาณนี้เนี่ยประมาณ 11.4 ครับ วางไว้ที่ low 11.4 นะ แล้วก็ยังเปิดหน้า long อยู่แล้ว ใครอยากเล่นสั้น APT ตอนนี้เห็นอยู่ว่ามันเห็นไหมหลุด มันยังทำ pattern flat ตรงนี้อยู่ ถ้ามัน break out pattern ตรงนี้ไปได้เนี่ย คุณค่อยตามแล้ว stop loss ที่ low 13 ตรงนี้ก็ได้เล่นสั้น อันนี้ยังพอตามได้อยู่นะครับ APT ต้นว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใครอยากปลอดภัย stop loss ไกลหน่อย ใครอยากเล่นสั้นก็ stop loss ใกล้ แต่เติ้ลว่า APT เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่เราเคยมองกันมาหนึ่งครั้ง ตอนนี้เติ้ลว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้กลับมาสนใจ เพราะเขายังไม่ moon อย่างรุนแรง แต่ถ้าเกิดมัน moon ล่ะ มันคุ้มเสี่ยงไหมที่จะตาม ก็ลองวางแผนดูนะครับ ส่วนตัวเติ้ลซัดไม้ long ไปแล้วนะครับ เพราะเห็นโอกาสในการที่จะเข้าซื้อมัน แล้วมันค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงนะครับ ยังไงลองวางแผนดูสำหรับตัวของ APT นะ แล้วถ้าเกิดคุณมองว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงมันนู่นมันนี่มันนั่นก็ไม่ต้องเข้านะครับ ไม่ต้องเข้านะ ผมแค่มาแชร์ว่าผมสนใจตัวนี้มันน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ และนี่คือทั้งหมดของเช้าวันนี้ ยังไงเติ้ลฝากการแข่งตรงนี้ด้วยนะครับ ใครอยากเข้าร่วม อยากได้รับเงินรางวัลพิเศษ สมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ล เติ้ลทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ และถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ อยากแลกเปลี่ยนกับเติ้ลสามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือทักมาได้ทุกช่องทาง เรามี Discord เรามี Line มาพูดคุยกัน และถ้าคุณเป็นคนพอร์ตแตกผมให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่พอร์ตแตกไปร่วมกับคุณ ขอให้การพอร์ตแตกรอบนี้เป็นครั้งท้ายๆ เป็นคุณครูที่ชื่อว่าความผิดพลาดและทำให้คุณเติบโตได้กำไรหลักล้านกลับคืนมานะครับเจอกันใหม่ไลน์หน้าแล้วก็ชามนาส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย